เอ้าคุณอยู่ไหนอะ
เย้สับเฮ้ย อืม
สวยครับ
เหมือนมีคนโยนอะไรมาวะ
<laughs> เอ้ยมันโอ้โหมันอ้า อ้า เฮ้ยโอ้โหผมเจอตัวที่ไม่อยากเจอที่สุด ไม่อยากเจอที่สุด ไม่อยากเจอที่สุด ทำไมมันอยู่ล่างกันสองคนน่ะทำไมวะ คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยไปช่วยหน่อยผมสู้ไงวะเนี่ยเล่นเป็นเปล่าเฮ้ย นึกนะครับผมว่าคุณมีครีมอยู่สามแบบซึ่งมันมีโฆษณาแล้วสองแบบโฆษณาในทีวีแล้วราคามันเท่ากันแล้วอีกแบบนึงที่ไม่โฆษณาคุณว่าจะมีคนซื้อเหรอในเมื่อราคามันเท่ากัน
อ่า ซื้อ
ซื้อมันป้ามึงอะมาซับผมเร็ว คุณสามารถเก็บขวานตัวเองได้นะ เฮ้ย
ไม่รู้แต่มันไกลอ่ะ
โอ้โห ผมเจอตัวนี้
ตัวอะไรอ่ะ
แม่งขัดขวางในการเก็บไอ้นี่ของผม คุณมีขวานผมก็มีขวานผมก็มีกงจักรวะ
ที่เขาเรียกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวใช่ไหม
นี่ไงล่ะกงจักรดอกบัว
เฮ้ยโคตรแรง
จะปาขวานทำไมโอ้โห
ก็เดี๋ยวคลิปมันตีผมผมก็
มันไม่ตีมันมาทานผมแล้วคุณจะเดินคุณไม่เดินหนีอะไม่เดินหนีอะ
ผมก็โอ้ย เบรกขาโต๊ะไปนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยทำดีก่อน
ไม่ได้มองเงยเงย คือมันเป็นแผนอะแบบว่า หลอกล่อศัตรูให้ให้เพื่อนได้คิว
สุดยอดเลยวะ <laughs> เป็นการเตะขาโต๊ะเพื่อให้เพื่อนได้คิวแต่ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ผมควงวะผมคือนักควงควงนักควง นักควง
จริง
ผมขอเก็บสแต็กหน่อย ลาด ลาด ลาดเอา
เฮ้ย
อุ้ยโดน โดน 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 โดน
อื มแต่
จะตายถ้าป่ามันมาตายยังไงก็ตาย
มันก็ถอยสิครับ
<laughs> ก็มาดิแม่งเอ้ยไม่มาวะ โอ้ย
นี่ทำเป็นร้องอุ๊ยทำเป็นร้องอุ๊ย เนี่ยเจอตบเข้าขมับด้วยอ้อย
วัตซับอะ วัตซับแมน
เอาว่า
เอ้ยมันโอ้โหมันอ้า อ้า
เย้ฮู้ แต่นี่เน็ตเป็นไรเนาะทำไมมาเดินอย่างเงี้ยเดินได้แล้ว
ปลาว่ะเจ็บ
ครับ
แม่งเจ็บมาก
ครับ
มันเจ็บถึงที่สุด เอ้าคุณอยู่ไหนอะ
เย้ สับเฮ้ย อืม
สวยครับ
แต่มีคนโยนอะไรมาวะ
<laughs>
เย้เฮ้ยเผาแล้ว
ผมเองอุ๊ยอ้า วเอาเผามาแล้วไม่เอาฮิวมาให้ช่วยผมดูดิครับ ไม่เอาฮิวมาช่วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยควงกงจักรเป็นดอกบัว
ไม่หรอ
ใช่
ไม่มา
ตายแล้วเถอะ เฮ้ยโอ้โหกูไล่ตาม ไปโอ้โหใครมันรัดอ่ะ
เราต้องหาช็อตพีคแบบ แบบ แบบ แบบโอ้ย
เฮ้ยอย่าโดนคอยเด้อ
แบบ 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 แบบ
เลิกแบบนี้ แม่งเลย เฮ้ยมันปาขึ้นมา
เฮ้ยตรงกลาง เฮ้ยตรงกลางก็เป็นเดิ
โอ้โหเราจะบวกจริงเหรอ
นได้แล้ว
เราจะไปบวกอ่ะ
พลังพลังขึ้นเตามาแล้ว สับหัวให้หมด
เฮ้ยโดน
เร็วจุกเจ็บมากเออ
ผมปาอยู่ผมปาอยู่ผมปาอยู่
เอ้ย โดนโดน
ผมปาอยู่
เย้ฮูแต่ไม่เลื่อนมึงไม่ลดเลย
<laughs> ผมปาใส่ใครก็ไม่รู้เมื่อกี้
ผู้ที่เข้าคนแรกคือผู้ที่เสียสละจริง
เอ้า โดนว่ะ
เฮ้ย
โคตรแรงเลยว่ะ แรงจัดเลย ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
เอาว่ะ อุ้ย บ้าไปแล้วโอ้โห
ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับโอ้โหห้าวจัง
โอ้โห
ผมปาไปแล้ววะปาคงจักวะ
ครับ ไปดักตบดีกว่า
ไม่โดนใครเลยอ่ะ
เยอะ
โอ้โห
อีกนิดเดียว
โหตายหมดทีมแล้วผมเกิดมาทำไมวะเนี่ย เรียบร้อยครับจบเกม ต่อไป มาครับผม ดาเลียส เฮ้ย โอ้โห ผมเจอตัวที่ไม่อยากเจอที่สุด ไม่อยากเจอที่สุด ไม่อยากเจอที่สุด ทำไมมันอยู่ล่างกันสองคนน่ะ ทำไมวะ คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยไปช่วยหน่อย ผมสู้ไงวะเนี่ย
ให้ซับไป
เคลลี่ มันโอ้โห บัดซบ เล่นเป็นเปล่าเฮ้ย
เอ้า ตรงนี้ก็มีสองตัว
โอ้
มาเรียทำอะไรอะ
กู <laughs> อะไรวะเนี่ยแม่งมาแล้ววะ มานี่ มานี่
Nope.
ไม่โดนบัดซบ มาอีกแล้ว ไอ้แครี่มาอีกแล้ว โอ้ป่าสบายเลย ไปเล่นป่าทำคลิปป่าดีกว่าวะไม่ทำแล้ว <laughs> ไม่ทำแล้ว รายละเอียดแม่งปัญหาร้อยแปดชิบหายเลย ไอ้สัสเออ ไปแล้วนะเจอกันวะ เฮ้ยกูแพ้อีกแล้ววะเพื่อน แม่งสองตัว โอ ซี โอ ซี ไม่ โอ ซี กูไม่แต่ ไอ ซี แม่งมาอีกแล้วไอ้คู่คู่หัวกะโหลกเฮ้ยท้อแล้วเพื่อนท้อแล้วว่ะ ควรทำไงดีวะเนี่ย
เพราะว่า ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอดเว้ย
ก็ <laughs> เจออย่างงี้ไปหมดช็อกไอ้สัตว์
คนเราต้องขยันต่อไป
แล้วดูแม่งฟาร์มแม่งฟาร์ม
นะครับ มุม
อ้าวกูได้คิวแล้วว่ะก็มาดิล้างแค้นว่ะ เชี่ยนักล้างแค้นคืนว่ะ
มาแล้วครับ
รอดักเอาแม่งดิ
โอ้ โอ้โหคลื่นสึนามิ
เฮ้ยเอาแม่งดิเอาแม่งดิ อิสโนเนียเหรออิสโนเนียอิสโนเนีย จะเอากูเหรอ
ของ
เออตายซะมึง
สวัสดีครับ
คุณคิดว่าไงผมได้ปะคิดว่าผมได้ปะ
ไม่ได้ <laughs> เลือดไหลตาย เฮ้ย มันจะโหดอะไรนั้นขนาด
หนักขนาดนั้น มาดูผมสิโคตรโหดเลยว่า ใครจะเอาผมลงวะตอนเนี้ยถามจริง
มันตายเท่าไหร่อ่ะ
ตายหก
มึงจะไปไหน
เฮ้ยอย่าแม่งกลับอย่าแม่งกลับ
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปไม่ต้องไป เออเอาว่ะสับแล้วหนึ่งตัวไอ้หนึ่งตัวนี้สับเย
เอาแม่งต่อดิ ขอ้งขึ้นว่ะพูดแล้วขึ้นเลยว่ะ
ต้นเกม ทำมาเยอะ
เออ
มาดีมาดีเฮ้ยเจ็บ
แต่มันต้องหิวมันต้องหิวว่าเห็นมันเล่นน้อยมันจะหิวเว้ย
เออ
กูจะเข้ามา
เออโอ้โหไม่โดนเฉย สับแล้วครับ
โอ้โหอร่อยเฉย
มาฟากว่ะ
คิดว่าจะมาปะ
รอสู้ เฮ้ยหิวเหรอสับมันเย้
Unstoppable เฮ้ย น้ำมันลักลักทรัพย์ลักขโมย
เออเอ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บจัดจัด
เอาว่ะ
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยเอาตาย
งงเหมือนกันวะ
นั่นน่ะสิ
มาแล้วค่ะโอ้โอ้เน็ต
เฮ้ยติดอะไรสโลอะไรวะ ไปแล้วครับ
เน็ตครับโอ้เน็ตแดงเสือก
อุ้ย ไม่นะ อ้าวสวย
ตา
สวยบอกเลยว่าสวย
ย
ทีนี้ผมหนึ่งหนึ่งได้ทุกคนครับขอย้ำว่าหนึ่งหนึ่งได้ทุกคน
โอ้โอลาฟมาช่วยด้วยครับ Patoo Kheng
ครับ
Patoo Kheng
มาแล้วครับ
โอ้ โอ้โหมีประตูแรงเกินไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหมันไม่ตายครับ
อีซิน
วันนี้น่าช่วยรีซินฟาร์ม วันนี้น่าช่วยน่าช่วยฟาร์มตั้งแต่แรกไม่น่าไปบวกกับพวกคุณเลย
ยิงได้
ไม่เห็นละหลายครั้งมันมีคนนึงมันมีโพสต์หนึ่งเว้ยของใครไม่รู้จำไม่ได้เขาโพสต์ว่า อะไรนะคนเล่นผู้เล่นใน Wild Rift แม่งไม่ค่อยใช้ภาษากลางพิมพ์กันเว้ยอุ้ยโคตรแรงว่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เขาไม่ค่อยชอบใช้ภาษากลางพิมพ์ใช้ภาษา
แล้วคือกูฟังฟังไม่รู้เรื่อง
เออชอบใช้ภาษาแบบบ้านตัวเองประเทศตัวเองพิมพ์แล้วคือ ไม่รู้เรื่องครับภาษากลางพิมพ์ยังไงไหนโชว์สิ
ต้น นี่ภาษากลางต้องอย่างนี้เข้ากันใช่ไหม
<laughs> กลางวัดป้ามึงอะ
ยิงยิงป้อมนะ
โอ้โหโคตรแรง
เอาว่าชนะเฉยจริงปะ
โจโฉเลยว่า ผมมาตัวเลดเกม
เฮ้ยเยอะ อะไรแล้วอะไรแล้วแล้วทำไมป้อมยิงฉันนะ
ฉันนะสิฉันนะสิ
จบ ซับหมดเย้
ทำไมเราชนะเฉยเลยอ่ะ
ยูฮู
ดาเลียต้นเกมไม่เคยนะ